แบบฝึกหัด 8.7 หน้า 52 นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ หาขนาดและบอกชนิดของมุมภายในของรูปสี่เหลี่ยมทุกมุม มีรูปมาให้นะคะ และมีมุมทั้งหมด 4 มุมนะคะ ให้นักเรียนใช้ไม้โปรแทรกเตอร์วัดขนาดของมุมนะคะ มาดูค่ะ มุมแรกนะคะ ครูก็จะวัดมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม DAB นะคะ ขนาดของมุม DAB นะคะ เขียนเป็นสัญลักษณ์ได้เป็นแบบนี้นะคะ ขนาดของมุม DAB นะคะ ครูวัดมาแล้วนะคะ ได้ 90 องศานะคะ ซึ่งมุม DAB นะคะ เป็นมุมฉาก ต่อไปค่ะ มุมที่ 2 นะคะ คือมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม ADC ใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ในการวัดขนาดของมุมนะคะ ขนาดของมุม ADC นะคะ ก็เท่ากับ 90 องศา ซึ่งมุม ADC ก็เป็นมุมฉากเหมือนกันนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่ 3 นะคะ มุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม DCB นะคะ ขนาดของมุม DCB นะคะ ได้เท่ากับ 50 องศา ซึ่งน้อยกว่า 90 องศานะคะ ดังนั้นมุม DCB เป็นมุมแหลมนะคะ ต่อไปค่ะ มุมที่ 4 คือมุมนี้นะคะ ซึ่งก็คือมุม ABC นะคะ ใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ในการวัดขนาดของมุมนะคะ ขนาดของมุม ABC ครูวัดออกมาแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 130 องศา 130 องศามากกว่า 90 ดังนั้นมุม ABC เป็นมุมป้านนะคะ ต่อไปข้อ 2 นะคะ หาขนาดของมุม มีรูปมาให้นะคะ มาดูข้อที่ 1 ค่ะ ขนาดของมุม AOP เท่ากับกี่องศา นักเรียนใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ในการวัดขนาดของมุมนะคะ มุม AOP คือตรงนี้นะคะ ครูใช้ไม้โปรแทรกเตอร์วัดมาแล้วนะคะ ได้ขนาดเท่ากับ 60 องศา ต่อไปข้อ 2 ค่ะ ขนาดของมุม AOS มุม AOS คือตรงนี้นะคะ AOS มีขนาด 118 องศา ข้อที่ 3 นะคะ ขนาดของมุม POR มุม POR คือตรงนี้ค่ะ POR มีขนาดเท่ากับ 90 องศา ข้อที่ 4 นะคะ ขนาดของมุม ROM มุม ROM คือตรงนี้นะคะ ROM มีขนาดเท่ากับ 43 องศา ต่อไปมุมที่ 5 นะคะ ขนาดของมุม SOE มุม SOE คือตรงนี้ค่ะ SOE ซึ่งมีขนาด 120 องศา ต่อไปค่ะ ขนาดของมุม ROD มุม ROD คือตรงนี้นะคะ ROD มีขนาด 114 องศา มุมที่ 7 นะคะ ขนาดของมุม EOD มุม EOD คือตรงนี้ค่ะ EOD มีขนาดเท่ากับ 23 องศา และมุมที่ 8 นะคะ ขนาดของมุม DOA มุม DOA คือตรงนี้ค่ะ DOA ซึ่งมีขนาด 98 องศา